การเลือกตั้งเป็นสิทธิ์และหน้าที่แต่ถ้าจะให้ดีเข้าคูหาทุกครั้งต้องกากบาทถูกวิธีด้วยชอบใครหมายเลขใดก็จำเอาไว้นะครับและนี่บัตรดีที่กากบาทถูกต้องทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดเจนอยู่ในช่องทำเครื่องหมายกากบาทให้จุดตัดอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมไม่เขียนข้อความหรือขีดค่าให้เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ส่วนใครที่กากบาทแบบนี้เป็นบัตรเสียแน่นอนทำเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่กากบาทเครื่องหมายกากบาทอยู่ระหว่างช่องทำเครื่องหมายจุดตัดของกากบาทอยู่นอกช่องทำเครื่องหมายกากบาทมากกว่าหนึ่งครั้งในช่องเดียวกันเขียนข้อความหรือทำเครื่องสังเกตในบัตรเลือกตั้งแล้วอย่าลืมนะครับหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบด้วยตนเองทุกครั้งเข้าใจแบบนี้แล้วเข้าคูหาทุกครั้งต้องกากบาทให้ถูกวิธีด้วยนะครับกกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม